สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันนะวันนี้เราจะมา ลง skin ของ Google เลยนะฮะ ง่ายๆครับ ก็ผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ ผมเอานี้แล้วกัน ลิงก์กับเลน กดง่ายๆครับ แอปทีมนะง่ายๆนะโอ้โหเป็นอะไรที่ง่ายได้มากนะ รอสักแป๊บหนึ่งครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ อะไรอะไรมันต้องใช้เวลานะ อ้าว โอเคครับ ก็พอจริงก็ new tab แล้ว ก็ให้กดแอปนะอ่า ได้แล้วง่ายๆครับ คลิปอะไรสั้นแค่แค่ห้าสิบเอ็ดวินะฮะ เนี่ยกด new tab คุณก็จะได้แท็บอย่างนี้มา โอ้โห สุดยอดอืมเป็นอะไรที่อลังการมาก อ่า โอเค ได้อย่างนี้แล้วก็ง่ายไม่มีอะไรมาก มันจะเป็น เอ้ยนี่ไม่ใช่ มันจะเป็นบั๊กบางจุดเหมือนกันนะ แต่อันนี้ไม่ได้เรียกว่าบั๊กนะ บั๊กคือแบบที่มันจะหายไปแถบนึงแล้วเนี่ย มันไม่ตอบสนองกับโปรแกรมของตัวนะครับบางตัวเท่านั้นนะ แต่อันนี้ไม่ใช่บั๊กนะ อันนี้เป็นของมันอยู่แล้วนะ ไอ้ดำๆตรงเนี้ยไม่ใช่นะ อ่า คราวนี้ผม ขอทำการ เอ่อ เอา skin เดิมผมมาเป็น skin นี้อยู่ เล่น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  อะไรอ่ะคือคุณมี skin นี้แล้วคุณเอาเดี๋ยวที สี่สี่คนไปรอสักแป๊บ ทำทำ
ขวานก็ขวัญขวัญเล่นขวัญเล่นดอทแล้วไม่ใช่
ฮะ
ขวัญเล่นดอทได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อีกห้าห้าสิบสองนาที โอเคครับ ก็ผมใช้ skin นี้นะ คือคุณทำอะไร คุณต้องโหลดใหม่หมดเลยนะ มันไม่สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ อ่า นั่นแหละเสีย ซิกซิกซี่ ได้อย่างนี้ได้ปะ ไม่ได้ ไม่ใช่ Copy Import ไม่ได้อะ มันทำได้แค่นี้แหละครับ ขอขอบคุณนะฮะ ช่วยกดไลค์ Subscriber ด้วยนะครับ ผมขอร้องนะฮะ กดไลค์ผมหน่อย ผมจะ จะไปแชร์ แล้วผมจะดัง ล้อเล่นหนูไม่ดังแล้วขนาดนั้นหรอก ผมอยากให้คนกดไลค์แล้วกดไม่ dislike ก็ได้ ผมไม่บังคับ จบแค่นี้ครับ